สวัสดีค่ะมาตามต่อกับแนวทางลาวสตาร์นะคะ มาดูลาวสตาร์วันที่แอดให้วันที่ 11 นะคะ แนวทางลาวสตาร์นะคะ แนวทางลาวสตาร์ที่แอดให้ไปนะคะ ที่แอดให้ไปนะคะ ผลที่ออก ผลที่ออก8 9 2นะคะ เข้า 92 ตรงๆนะคะ ตัวฟันเน้นๆวิ่งรูด7นะคะ7แอดไม่เข้านะคะ แต่เข้าตัวจับคู่นะคะ 92 ตรงๆค่ะ ผลที่ออกนะคะออก 8 9 2 ข้างล่างออก 40 นะคะ ตัวที่เข้าคือเข้า 92 ตรงๆค่ะ เนี่ยนะคะ แนวทางวันที่ 11 ที่แอดให้นะคะ ก็คือผ่านนะคะ เข้าตรงๆเลยนะคะ มาดูแนวทางตามต่อกับแนวทางวันที่ 12 กันต่อเลยค่ะ แนวทางวันที่ 12 นะคะ แนวทางลาวสตาร์นะคะ วันที่ 12 แนวทางลาวสตาร์ มาดูตารางที่แอดให้นะคะ มาดูกันเลยค่ะว่ามีตัวไหนนะคะ ตารางวันที่ 12 มีเลข 4 5 7 2 3 8 นี่นะคะ ตารางมี 6 ตัวนะคะ ที่แอดให้วันนี้นะคะ มี 4 มี 5 มี 7 มี 2 มี 3 มี 8 นะคะ มาดูตัวจับคู่นะคะ ที่แอดจับคู่ได้นะคะ9คู่เหมือนเดิมนะคะ สูตรแอดจะมี9คู่ทุกสูตรทุกหวยนะคะ คู่แรกนะคะ42 43 48 52 53 58 72 73และ78นะคะ นี่นะคะแนวทางวันที่12นะคะ แนวทางลาวสตาร์นะคะ ถ้าชอบก็ตามไม่ชอบผ่านเลยนะคะ แอดลงให้แค่เป็นแนวทางเท่านั้นนะคะ มาดูกันค่ะว่าตัวไหนที่แอดคิดว่าน่าจะมานะคะ ตัวแรกนะคะ ตัวแรก แอดฟันธงที่72นะคะ72 42 43นี่นะคะ ตัวเน้นตัวฟันที่แอดเน้นๆนะคะแอดเน้น3คู่นี่นะคะ42แล้ว43แล้วก็72นะคะ ตัวเน้นตัวฟันแอด72นะคะ ที่แอดชอบนะคะ มาได้ทุกตัวนะคะแอดลงให้แค่เป็นแนวทางนะคะแอดถ้ามาได้ทุกตัวนะคะ แต่ตัวที่แอดชอบแอดชอบ72นะคะและ42แล้วก็43นะคะ ถ้าชอบก็ตามนะคะ ไม่ชอบผ่านเลยนะคะ ลงให้แค่เป็นแนวทาง ยังไงก็ช่วยกดไลค์กดติดตามให้แอดด้วยนะคะถ้าชอบคลิปหวยลาวสตาร์นะคะ หรือแนวทางลาวสตาร์ก็ช่วยกดไลค์กดติดตามช่อง YouTube 99 @p พารวยให้แอดด้วยนะคะ ช่วยกดไลค์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้แอดด้วยนะคะ ช่วย กดไลค์ แอด ขอจบคลิปเพียงแค่นี้นะคะ ยังไงแอดก็ขอฝากด้วยนะคะ ยังพูดคำเดิมนะคะ ช่วยกดไลค์กดติดตามและกดกระดิ่งการแจ้งเตือนเพื่อรับชมคลิปต่อไปนะคะ ถ้าชอบคลิปหวย ลาวสตาร์หรือว่าฮานอยหรือว่าลาวพัฒนาก็ช่วยกดไลค์กดติดตามด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ เดี๋ยวแอดมาใหม่นะคะ เดี๋ยวแอดมาลงฮานอยนะคะ สวัสดีค่ะ